การจัดการเรียนรู้รูปแบบนี้ นักเรียนทุกคนจะเข้าชั้นเรียนพร้อมกัน ครูจะต้องออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่แตกต่างสำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน และนักเรียนที่เรียนในชั้นเรียนปกติ การใช้เครื่องมือสื่อสาร ทั้งแบบประสานเวลาและแบบไม่ประสานเวลาสำหรับนักเรียนที่เรียนที่บ้านไปพร้อมกันกับเรียนที่โรงเรียนและเรียนด้วยตนเองจะใช้ได้ผลดี เพื่อเป็นการทบทวน ลักษณะการสอนแบบบรรยาย การนำเข้าสู่บทเรียน นักเรียนในชั้นเรียนและนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านเข้าระบบเรียนพร้อมกัน ครูเปิดคลิปการสอนที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ให้นักเรียนที่เรียนในชั้นเรียนและเรียนที่บ้านได้ศึกษาไปพร้อมกัน นักเรียนทำกิจกรรมโดยการตอบคำถามผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อมีการเรียนรู้แบบกลุ่มย่อย นักเรียนนัดอันจะทำกิจกรรมร่วมกัน ส่วนนักเรียนที่เรียนอยู่บ้านใช้ห้องย่อยหรือการสนทนาออนไลน์ในการทำกิจกรรม ขั้นสรุปบทเรียน นักเรียนทั้งสองกลุ่มทำกิจกรรมสรุปผ่านแอปพลิเคชันไปพร้อมกัน ลักษณะการสอนแบบทำกิจกรรม การนำเข้าสู่บทเรียน นักเรียนในชั้นเรียนและนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านเข้าระบบเรียนพร้อมกันตามโพสต์งานของตนเองที่ครูได้มอบหมาย นักเรียนที่เรียนที่บ้านและในชั้นเรียนศึกษาคลิปวิดีโอที่มีความยาวไม่เกิน 5 นาที นักเรียนที่เรียนที่บ้านและที่เรียนในชั้นเรียนทำกิจกรรมศึกษาร่วมกันผ่านแอปพลิเคชัน เช่น Padlet ในขั้นสรุปบทเรียน นักเรียนทำกิจกรรมสรุปผ่านแอปพลิเคชัน เช่น กระดาน Padlet Spreadsheet และมีการกำหนดในปฏิทินร่วมกันเพื่อนัดหมายการเรียนในเรื่องต่อไป ข้อดีและข้อจำกัด นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านสามารถโต้ตอบกับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนไปพร้อมกันได้ อาจใช้การทำงานร่วมกันโดยการแยกห้องให้นักเรียนที่อยู่โรงเรียนทำกิจกรรมเรียนร่วมกันกับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน แต่ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องมือในการสื่อสารด้วยต้องเพียงพอในการใช้งาน